วิธีคิดแบบผู้หญิงมีคุณค่าให้ผู้ชายหยุดหัวใจไว้แค่คุณ ข้อ 1 ภูมิใจในตัวเอง ก่อนอื่นนะคะสาวๆจะต้องภูมิใจในตัวเองก่อนนะคะ การภูมิใจในตัวเองเนี่ยหมายความว่าคุณภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณภูมิใจในตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณภูมิใจที่คุณมีหน้าตาแบบนี้ คุณภูมิใจที่คุณมีผิวแบบนี้ คุณภูมิใจที่คุณมีหุ่นแบบนี้นะคะ คุณภูมิใจในทุกๆอย่างเลยนะคะ ในตัวคุณ แล้วเมื่อคุณภูมิใจในตัวเองแล้วนะคะ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเมื่อคุณเนี่ยมั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะเปล่งประกายฉายออร่าไปเตะตาหนุ่มๆนะคะ ให้เขาเนี่ยอยากมาทำความรู้จักกับคุณ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในทันที แต่ถ้าคุณนะคะ ไม่ภูมิใจในตัวเองเลย ฉันอ้วน ฉันดำ ฉันเตี้ย ฉันไม่สวยพอ ฉันไม่ดีพอ เสน่ห์ในตัวคุณเนี่ยจะ drop ลงในทันที ดังนั้นสาวๆต้องมีความภูมิใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีหน้าตาแบบไหนก็ตาม ข้อ 2 ดูที่นิสัยมากกว่าหน้าตา เลิกดูคนที่ความหล่อได้แล้วนะคะ บางคนเนี่ยต้องหล่อต้องแซ่บเท่านั้นฉันจะเลือกเป็นแฟน แต่คุณไม่ได้คำนึงถึงจิตใจว่าเขาจะจิตใจดีหรือเปล่า ถ้าเลือกแบบนี้นะคะ เป็นการเลือกที่ไม่ชาญฉลาด แต่ถ้าผู้หญิงที่คิดแบบมีคุณค่านะคะ เขาจะคิดว่าต้องเลือกที่ผู้ชายที่จากจิตใจเท่านั้นนะคะ เพราะว่าผู้ชายที่จิตใจดีอยู่แล้วเนี่ยชีวิตจะมีความสุขมากๆเลย การที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาธรรมดาบ้านๆแต่ว่าจิตใจเขาดีนะคะ เขาจะฉายความหล่อเปล่งประกายออกมาจากนิสัยใจคอของเขานั่นเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ ค่อยๆคบกันไปนะคะ การที่สาวๆบางคนเนี่ยเร่งรัดในความสัมพันธ์มากเกินไป แค่รู้จักผู้ชายได้ไม่กี่วันนะคะ ก็คบกันเป็นแฟนแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญามากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องเลิกลากันในที่สุด แต่ผู้หญิงที่คิดแบบมีคุณค่าจะคิดว่าค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไปนะ คบกันเป็นเพื่อนไปก่อน เดี๋ยวถ้าถึงขั้นหนึ่งที่ฉันเรียนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ดีพอสำหรับฉันเนี่ย ค่อยตัดสินใจเป็นแฟน ค่อยตัดสินใจคบแบบลึกซึ้งแบบนี้คือคิดแบบมีคุณค่านะคะ ข้อ 4 นะคะ ไม่ยอมมีเซ็กกับใครง่ายๆ ผู้หญิงที่ยอมเอาตัวเข้าแลก ยอมมีเซ็กกับผู้ชายเพียงเพราะว่าอยากให้ผู้ชายเลือกเป็นแฟนแบบนี้คิดแบบโง่เขลามากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขาไม่เลือกแน่นอน ดังนั้นผู้หญิงที่คิดแบบมีคุณค่าจะคิดว่าฉันจะไม่ยอมมีเซ็กกับใครง่ายๆ ผู้ชายที่รักฉันจริง ผู้ชายที่ดีพอต้องรอฉันได้ รอจนกว่าจะตัดสินใจเป็นแฟนแล้วก็คบกันไปนานๆ แล้วค่อยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ ข้อ 5 นะคะ ไม่มีใครเปลี่ยนใครได้ ผู้หญิงที่มี คุณค่านะคะจะคิดว่าเมื่อคบกับใครสักคนเป็นแฟนแล้วเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนคนนั้นได้ เพราะว่านิสัยของแต่ละคนนะคะเขาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ดังนั้นคุณต้องเลือกให้ดีๆก่อนที่คุณจะคบเป็นแฟนว่าคนนี้เป็นคนที่คุณสามารถรับได้หรือเปล่า นิสัยใจคอเขาเนี่ยคุณสามารถที่จะอยู่กับคนคนนี้ได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นอย่าได้เปลี่ยนแปลงใคร เพราะว่าในโลกนี้นะคะ ถ้าเขาไม่อยากจะเปลี่ยนนิสัยเขาจะไม่เปลี่ยนนะคะ ดังนั้นคุณอย่าคิดว่าคุณเลือกเขามาเป็นแฟนแล้ว คุณจะบังคับให้เขาเปลี่ยนนิสัยเนี่ยไม่มีทางนะคะ ข้อ 6 ทุกคนมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ การที่คุณเนี่ยจะเลือกใครมาเป็นแฟน ผู้หญิงที่คิดแบบมีคุณค่าจะคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับแฟนเขาด้วย อย่างเช่น แฟนอยากไป hang out กับเพื่อนเนี่ยก็ให้แฟนไปนะคะ ไม่ใช่ว่ากักขังให้แฟนเนี่ยต้องอยู่กับคุณตลอดเวลาแบบนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ล้มเหลวแน่นอนนะคะ นี่ก็คือนะคะวิธีคิดแบบผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ แล้วผู้ชายที่มีผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟนเนี่ยจะหยุดหัวใจไว้แค่คุณคนเดียว ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ